Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, with me. แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดไม่ใช่ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูด talk แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง เงินคือเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีๆจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิวพวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจนฉันเกิดมาเพื่อปังและสีเทาคือพลัง รถเธอไม่รู้ไม่อยากเอาตูดไปถูเบาะ but I'm not ตุ๊กตาหน้ารถ ขอโทษนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารักแหลมฉุนหลวยสูแหลมถุมหลวยสูแหลมฉุนหลวยสูแหลมถุมหลวยสูพวกเราปาร์ตี้กันอยู่บนเรือยอชต์ไม่เกาะพวกไฮโซมีเงินซื้อมาก่อน Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, with me. แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดและก็ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูด talk แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง เงินคือเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีๆจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิวพวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจนฉันเกิดมาเพื่อปังและสีเทาคือพลัง รถเธอไม่รู้ไม่อยากเอาตูดไปถูเบาะ but I'm not ตุ๊กตาหน้ารถ ขอโทษนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารักแหลมฉุนหลวยสูแหลมถุมหลวยสูแหลมฉุนหลวยสูแหลมถุมหลวยสูพวกเราปาร์ตี้กันอยู่บนเรือยอชต์ไม่เกาะพวกไฮโซมีเงินซื้อมาก่อน Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, with me. แค่เป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง เงินคือเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีๆจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาไม่แนบกันที่ยอดวิวพวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจนถ้าคุณคิดอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นเพราะความมั่งคั่งมันอยู่ที่คุณตั้งมั่นที่เอามาอธิบายก็อยากให้คุณมีมั่งคุณเองก็ทำได้กับชีวิตที่มีตังค์กูเองก็เคยจนมาก่อน but now I can do ให้เงินมาเป็นฟ่อน ถ้าหวังแค่ขอผัวก็ถือว่ายังอ่อน เลือกเสพแต่ข่าวดีๆตัดอดีตทิ้งไปก่อน เริ่มใหม่ Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, Me เกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดและก็ so hot ไม่ใช่ที่ชอบคุณท้องเกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรหรือสร้อยทอง
เป้าหมายคุณต้องคิดให้ยิ่งใหญ่ เชื่อให้สุดไว้ด้วยหัวใจทรงพลัง ชีวิตดีๆแล้วมันนี่หาโคตรง่าย คุณโฟกัสอะไรนะคุณก็ได้อย่างนั้น
กูทำได้มึงก็ทำได้ดิ กูอาจจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ครอบครัวที่ร่ำรวยมันจะเกิดจากกูเว้ย